เดี๋ยวถึงกรุงเทพเราจะไปส่งให้ที่หอนะ
สันขอโทษนะ ที่ทำแบบนั้นไป
เรื่องโกหกนั่นน่ะเหรอ
ปริมไม่เชื่อสันไม่แปลกใจนะ แต่ถ้าสันบอกมันเป็นเรื่องโกหก ปริมก็จะรู้อยู่ดี ว่ามันเป็นเรื่องจริง แล้วเขาไปไหนแล้ว เขาจะมาตามปริมอีกไหม พอนะปริม อย่าปล่อยให้เขามีโอกาสได้ทำร้ายปริมอีกเลยนะ
เราจะให้ทำยังไง
เราต้องรวบรวมหลักฐาน แล้วก็แจ้งความผิดเขาให้ได้
อยากจะเอาผิดเขา เขาก็อยากจะเอาผิดสันอยู่เหมือนกันนะ
ปริมไม่ต้องกังวลเลย ถ้าสิ่งที่สันทำอยู่เป็นเรื่องที่ผิด สันยอมแลกเพื่อปริมได้ เราอยู่ในสภาพนี้แล้วอ่ะ ชีวิตมันมาขนาดนี้ ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วละ สันแค่อยากจะปกป้องปริม ในฐานะผู้ชายคนหนึ่งให้ได้
มองอยู่นานแล้วน้องคนนี้ ชอบมากเลย ให้พี่ไปส่งไหมครับ
ทำอะไรอ่ะ พูดจาดีๆหน่อย
อ้าว มีคนห้าวว่ะ มึงเป็นผัวมึงหรือไง
เฮ้ย จะไปไหนอ่ะ
สัน สันเป็นอะไรบ้างไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ เราเป็นอะไรบ้างไหม
สันจะมาเจ็บเพราะปิมทำไมอ่ะ เจ็บมากไหมเนี่ย
โอเค
ไม่ว่าเธอจะเป็นสันไหน ก็อย่าต้องมาเจ็บตัวเพราะปริมอีกเลยนะ
มุมน้ำเงิน
และคู่ต่อไปพบกับเทพอมรเทพและพึกได้เลยครับผม
อมรเทพ อมรเทพสู้ๆ
มันจะมีเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะ ที่พักหลังๆนะชอบมาที่นี่บ่อย ที่สำคัญนะชอบหายไปในห้องน้ำนานๆเพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีกล้องวงจรปิด คนนี้ดูมีพิรุธที่สุดละ
เป็นอะไร ทำไมไม่มาเรียน
ไม่สบาย ไม่
ไม่สบาย
อะไรของมึงเนี่ย เสียหลักตอนแก่วะ โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
ว่าไง
ว่าไงไลน์เลยไม่ตอบเลยหรือยะ ปั้นหุ่นอยู่หรือไงยะหืม
ปั้นบ้าอะไรล่ะ เปล่าซะหน่อย
ช่วงนี้วุ่นๆน่ะที่ร้านลูกค้าเยอะ
นี่แกฟังเสียงฉันสิว่าฉันแคร์ไหมลูกค้าแกเยอะหรือเปล่าเนี่ยฮะ สรุปมา อัปเดตมา
อะไร สรุปเรื่องอะไร
ก็เรื่องสารภาพรักไงเรา
คงไม่แล้วอะ
ไม่น่าจะเหมาะแล้วด้วย ตอนนี้เมธีเขาก็
กำลังจะแต่งงานใหม่
นี่ ถึงวันแต่งงานแล้วยัง ยังใช่ไหม บอกเขาไปสิไม่งั้นนะฉันบอกเองนะฉันบอกจริงๆนะ
ช่างมันเถอะ วาสนาคงจะไม่ได้เกิดมาคู่กันอะ
แค่อะไรกับวาสนาของตรงหน้าสิของจริงจำไว้นะลูกอันนี้วลีเด็ดนะลูกนะโอเคกะเดี๋ยวฉันไปหาแกที่ร้าน เดี๋ยวจัดการให้ โอเคจำไว้เดี๋ยวฉันไปหานะโอเคบาย
เฮ้ย ตูตี ฮัลโหล โอ้ตัดเหตุแล้วไงมึง รับสิ หน่อยแน่
คุณหน้าคนนี้มากเลยอะใช่เพื่อนจินนี่หรือเปล่า
ทรงพลนางพญามาช่วยแล้วจ้ะ
ชิบหายแล้ว